ปัจจุบัน ปัญหาภาวะโลกรวนได้ส่งผลกระทบแก่ทุกชีวิตชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนระอุขึ้นทุกปี เหตุนี้รัฐบาลเกือบ 200 ประเทศจึงได้ร่วมลงนามกัน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ หรือที่เรียกว่า Net Zero และในประเทศไทยของเราเองก็กำลังโอบรับเป้าหมายนี้อยู่ด้วยโครงการสระบุรีแซนด์บ็อกซ์เมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำแห่งแรกในไทย เพื่อตั้งเป้าหมายในการแก้ปัญหาโลกเดือด และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์
สระบุรีแซนด์บ็อกซ์เนี่ยต้องเรียนก่อนว่าโดย ด้านกายภาพของจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นแหล่งรวมอุตสาหกรรมหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ปูนขาวนะครับตลอดจนถึงโภคภัณฑ์ต่างๆมันมีความจำเป็นที่เราต้อง ลด การปล่อย ก๊าซเรือนกระจก นะครับเพื่อให้มันออฟเซ็ตกับการที่จะเป็น net zero ให้ได้
จังหวัดสระบุรีเรามีเป้าหมายในการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงภายในปี 2030 เนี่ยลดลงได้ 40% เพราะนั้นจังหวัดก็จะมาวางรูปแบบวางโครงการว่าแต่ละภาคส่วนต้องมีการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีการกักเก็บ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในรูปของป่าไม้นะครับสระบุรีแซนด์บ็อกซ์จึงกำเนิดขึ้นมา
สระบุรีแซนด์บ็อกซ์คือการบูรณาการเศรษฐกิจให้เติบโตควบคู่ไปกับการลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อเปลี่ยนแปลงไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำให้เกิดขึ้นจริง และหนึ่งโครงการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีของจังหวัดสระบุรีในปีมหามงคลนี้ได้เกิดขึ้นภายใต้ชื่อ กิจกรรมเดินวิ่งปั่น ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ที่ได้ทำอย่างต่อเนื่องทุกอำเภอ แสดงถึงพลังความสามัคคี และความรักของประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี
การปลูกป่านะครับก็คือช่วยให้ลดโลกร้อนได้ทำให้ ประเทศไทยมีต้นไม้ร่มรื่น ตามปณิธานของในหลวงของเรานะครับ
กิจกรรมของเราเนี่ยเป็นกิจกรรมในการเฉลิมพระเกียรติด้วยการปลูกป่า ซึ่งเป็นนโยบาย ที่สืบสานรักษาต่อยอดของพระองค์ท่านอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ จึงประสบผลสำเร็จโดยการที่มีพี่น้องนักปั่นเนี่ยเขายินดีที่จะเสียสละเวลาราชการ บางคนก็ทำงาน มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยครับ เพื่อที่จะร่วมกิจกรรมนี้ครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ ประชาชนได้พร้อมใจกันปลูกต้นไม้หน้าป่าชุมชนวัดป่าคลอง ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ บนเนื้อที่ 10 ไร่ ด้วยพันไม้ท้องถิ่น อาทิ กันเกรา มหาด ตะคร้อ คอแลน ชิงชัง เพื่อเป้าหมาย 72 ล้านต้น พลิกฟื้นป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี มีปณิธานจะร่วมกันดูแลบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง
ต้องหาคนมาช่วยปลูกครับก็เลยเชิญพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป มา ร่วมปั่นเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ไปทำการ ปลูกป่า
72 ล้านก้ามหามงคลพี่น้องประชาชนปลูกต้นไม้ให้ได้ 72 ล้านต้นทั้งประเทศนะครับเราก็เลยมีการ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาต่อยอดในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ดินและน้ำให้อุดมสมบูรณ์ครับ
สระบุรีแซนด์บ็อกซ์และกิจกรรมจิตอาสา รวมทั้งการเดินวิ่งปั่นปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ที่ประชาชนชาวไทยได้ร่วมใจกันทำนั้น ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคีของเราทุกคน ที่มีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผนวกกับการทำให้ความงอกงามทางธรรมชาติได้เติบโตอย่างยั่งยืน กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th Call Center 1374 สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง